สวัสดีครับ วันนี้เด็กหญิงอรดาอายุ 2 ปี 9 เดือน เดี๋ยวทำไอติมให้ดู ไอติมอะไรอ่ะกะกะ
ไอติมเอง
ฮะ
ไอติม
ให้ใครบ้าง โอ้กะกะทำเก่งอะ เอาอร่อยอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
กินเลย ให้มามีด้วยไหม
กินนี่ กินวันนี้
หืม
กินด้วย
ให้มามีด้วยไหม
เอาว่าแกนี้
มามีอ่ะ
มามีเกียนี่
กินด้วยกันเหรอ
เกียกัน
โอ้ กะกะไปโรงเรียนทำให้ครูกินด้วยนะ บอกครูถามครูกินไอติมไหม
กูกินไอติมไหม
กิน
กิน กู ไหนอะ
พรุ่งนี้ไปหาครูแล้ว ครูบอกว่าเด็กหญิงอรดาเป็นเด็กดี
นั่งกับนี่เยี่ยม